สวัสดีครับ ไหน เร็ว อืม เร็ว สวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับ นี่คืออารมณ์หลังจากไปฉีดวัคซีนมาสองเข็มนะครับ วัค เอ่อ วัคซีนของเด็ก สองขวบครึ่ง <laughs> โดนมาสองเข็มอาการก็ ปกติครับ ยังมึนเหมือนเดิม วันนี้ไม่ร้องสักแอะครับ ไปฉีดวัคซีนมา กลับมาถึงร้านก็เล่นปกติ ไม่ง่วงด้วย <laughs> เล่นดินครับ เล่นหินเล่นดิน ความสุขของอาตี อากาศไม่ร้อนวันนี้อากาศไม่ร้อน อากาศครึ้มครึ้ม อากาศไม่ร้อนครับ อืม อากาศเย็นสบาย อาติทำอะไร เอาหินไปทำอะไรลูก เอาหินไปทำอะไรครับ เอาไป อะไรนะ เอาไปเล่น อืม เอาหินไปโยนลงน้ำ ไหนเอาไปดิ ให้ป๊าป๊าดูดิ เอาไปทำอะไร ไหนเอาหินไปทำอะไร ให้ป๊าป๊าดูหน่อย เหรอ ไหนน้ำตรงไหน เอาไปโยนตรงตรงไหน นะ เอ้ย ไหนให้ป๊าดูด้วย ป๊าดูด้วย โอ้ ตรงนี้เหรอ โยนลงตรงนี้ นู่นครับ ไปเก็บหินมาแล้ว อ่า ไหนทำไงทำไงทำไง ทำไงให้ป๊าดูหน่อยทำยังไง ว้าว ว้าวเฮ้ย ไหนทำไง ทำไง โอ้ เก่งมากเลย แล้วไปขนมาให้เต็มเลยนะ ขนมาเยอะๆเลย ขนมาให้เต็มบ่อเลยนะเนี่ยติไม่เอากระป๋องไปใส่อ่ะ เดี๋ยวนี่ไงกระป๋องนี่ไง นี่ไงกระป๋องอยู่เนี่ย นี่ไงกระป๋องขาวๆเอาไปใส่หินน่ะ เอาไหม ไป อ่าไปไปรอตรงนี้อ่ะ ฮึบ ฮึบ เหนื่อยยังเหนื่อยยัง ฮะ เหนื่อยหรือยัง เอาตรงนี้เลยเนี่ยหินก้อนใหญ่เห็นไหม มือเลอะหรือเปล่าเดี๋ยวอาติเล่นเสร็จอาติต้องไปล้างมือนะครับ นะครับ อืม โอ้ อ่าพอแล้วพอแล้วแล้วกลับมาเนี่ยอ่ะ คลิปนี้พอแล้วอ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อน อาติ bye bye เพื่อนๆก่อน เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหันหน้ามา bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ